แบบนะ โอเคผมก็มาอิสปอร์ตเคนะที่กี้ที่เปิดคลิปเงียบไปก็เพราะว่า จะให้ดูครับว่าผมสร้างแบบจริงนะไม่ได้อวยนะ ตรงนั้นนะเป็นอันนี้แต่ชีวิตรอด 1.16 ตัวเต็มเลยนะก็ อยากลองเล่นบ้างนะ ถ้าอื่นเล่นแล้วมัน แค้นยังไงไม่รู้มันหนักใจไม่รู้แล้วนี่ก็มีท่าทางเพิ่มมาใหม่แล้วก็มีหลายท่าอยู่นะไหม ท่าทางผมบักด้วย เนี่ยก็มีท่าทางหลายท่าทางนะโอเค ก็หมดฮานะ ที่แรกบอกว่าวันนี้จะมารีวิว add-on นะ โรงเรียนแค่เปิดแล้วบ้างครับโรงเรียนผมก็เปิดแล้วนะแต่ว่าที่ผมไม่ไปเพราะว่า ไม่ได้ขี้เกียจนะครับแค่โรงเรียนผมปิดนะ เฮ้ยน่ากลัว เมื่อว่าไม่ใช่นี่มันน่ากลัวปกตินะ แบบเราลงเหมือนแบบมีเสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ยน่ากลัวคืออาชีวิตรอดก็แบบเอาให้จบเลยนะอันนี้ผมแบบเล่นอวยนะแบบเอ๊ะ EP จบ EP 2 PE จบไม่ลงต่ออันนี้ผมลงจริงๆนะ โอเค อันนี้ผมจริงจังนะ Survival นะผมก็อาจจะเป็น Survival คนเดียวเนาะ บางคนอาจจะด่ากูว่าเล่น Survival แล้วแม่งไม่จบเนี่ย บางทีผมก็โดนด่าบ่อยนะ บางทีผมก็โดนด่าบ่อยนะนี่ก็เล่น Survival คนเดียวนะครับไม่ได้เล่น อวยใครนะผมก็ มันก็รีวิวว่ามาแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นทาง Nether ทุยส่วนใหญ่จะเล่นไปทาง Nether นะโอเค ผมจะพยายามไปหา Nether เร็วสุดนะ ถ้า PE นี้เจอ PE หน้ากูก็ต้องลงอ่ะ กูเจอหน้าเป็นลาวานะ ปุ๊บโคตรเจ็บ เป็นอย่างวันแรกลงเหมืองละ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ย แม่ครับกูเริ่มน่ากลัวทุกวันเลยเนี่ย แม่ครับกูเริ่มน่ากลัวทุกวันทุกวันทุกวันเลยเนี่ย อันนี้ตายแล้วของไม่ตกเนาะโอเค คำสั่งผมไม่สามารถใช้ได้นะเห็นไหม ไม่เชื่อทำดู ไม่ทำได้ไหมครับ นะก็มาพิมพ์ได้นะ เจ๊ อีเล็กจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะ จับผิด มันก็ยาก น่ากลัว ที่ผิดผมนี่ผมผิดที่ถูกนะที่ผมลงเหมืองเนี่ย ผมรู้สึกมันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยมาครับเนี่ย เนะ สุดท้ายเยอะสุดนะ ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆ ผีแรกผีแรกผีแรก กูจะพูดว่าผีแรกกูจะตายไม่ได้ ใช่ครับผีแรกกูจะตายกับเรื่องโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมก็ควรตายแหละกูเล่นซับโหมดฮาร์ดเลยเนี่ย ไม่มีเลย เพื่อนไปเร็วจะหาเพชร ถ้าเป็นอีแรกผมเจอเพชรเนี่ยว่าผมหายเนี่ย โอเคอาหารกินกัน ทำไมเสียงดังจังวะ เด่นทีหูกูจะแตกสุดยอด อันนี้ กูจะเป็นแบบไหน ขวามากูมีกูสัตว์ มีอะไรใช้ได้ใช้ไปก่อนตอนนี้ โหผมเล่นกับน้องเนี่ยวันแรกกูไม่เคยลงเหมืองเลยนะ <laughs> จริงๆวันแรกผมเคยลงเหมืองนะ โอเคกูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแบบเจอเพชรเจอของดีอะไรอย่างงี้ ในมุมเยอะจังวะ โอเคมาเรื่อยๆยาวไปยาวไปไม่ซีเรียสเลย อาหารหมดกูก็ตายแค่นั้นแหละ นี่ไงถ้าเต้นกูโหดไหมล่ะ คือใน Xbox ก็มี quest อย่างหนึ่งครับคือ เจอให้เจอโอ้โหเห็นทางเยอะให้เจอเพชรนะเมื่อเจอเพชรปุ๊บมันจะให้ของเรามาอย่างหนึ่งนะ มันคืออะไรปะ มันคืออะไร ท่าทางอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวดูนะกูเด็กกันนะครับผู้ชม เดี๋ยวผมไปดูนะท่าทาง ตรงนี้ อิโมจิ นี่ครับนี่ คืออะไรท่านี้มานะ แต่นี่มันบั๊กนะ ก็เสียดายไปนะ ตัดไม้ <laughs> ถ้าตัดไม้ โอเคมา <coughs> เสียงแหบปะน่าเสียงแหบเนาะ มันก็ได้อัดคลิปมานานแล้วอัดแต่ Free Fire ลงแต่ไฮไลท์ ใครสังเกตมั้ง ไม่ใช่ว่าไฮไลท์หรอกFree Fire ผมเล่นจริงนะ ก็ว่าคนอาจจะบอกว่าพี่ แบบ เล่นทีหลังเล่นแบบหลายๆรอบพี่เอาตันชนะมาลงไม่ใช่นะผมเอาแบบแพ้ก็แพ้ก็ลงนะ เอาบีแพ้ป่ะวะ กูเล่นทุกตากูแพ้กูเอาลงไม่ใช่เหรอ ผมไม่แพ้มาคนหรอก เอ้ยไม่ด่าคนดูแบบ ผมไม่ด่าคนดูนะแบบ ใครที่แบบเอาแบบแพ้ไม่เอาลงเนี่ยผมไม่ได้ด่านะ มันก็แต่สไตล์ของเราแต่ผมลงจริงลงจังอะทำไมหรอ อือฮึ กูเจอถ่านเยอะเกิน เจอลาวามันเลยไงนะฮะลาวากูเจอไปแล้วอัน ใช่แต่กูมีถังน้ำไง แต่หมาผมไม่เอาลงมาเลยแหละ เสร็จปุ๊บผมก็ต้องเดินขึ้นไปใช่ปะ เดินขึ้นไปเสร็จเจอ monster กูอยู่ล่างต่อไป อันนี้ไม้พอ ผมไม้พอแม่งแตกเลยโอเคพออยู่ jungle มาก็ได้ มาอันนี้จะใช้อะไรที่แบบ คุ้มค่ามากสุด มีแซลมอนวะ โอเคแคมไฟมา แคมไฟมาเลย ไม่มาตอนนี้เรายังไม่เปลือง ไม่เปลืองก็เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม้กูหายหมดเลย เดี๋ยวสำรวจต่อแล้ว โอเคกูขึ้นเลยละกัน ขึ้นเลยเพราะเหมือนก็อยู่แค่นี้แหละ ขุดฐานกูไม่เคยขุดแล้วผมขึ้นแม่งหมดกันเลย เฮ้ยเจอเหล็กด้วย เหล็กก็จำเป็นนะเหล็กเอาไว้เอาชีวิตลงเอาชีวิตรอดหน่อยอะไรเงี้ย เกียรติแล้วท่านผู้ชม เจ้าเฮียนเหรอ ทำไมมันแบบทำไมมันแบบกว่า stream กูวะแล้ว stream กูเป็นชั่วโมงเลย ทีโอเคนะผมก็ไม่อยู่นะผมไปเรียนนะ ผมก็ถามว่าทำไมกูไม่ไปเรียนใช่ไหม มีคำตอบแล้วผมว่า โรงเรียนผมอ่ะมัน เรียนมาเป็นวันโรงเรียนผมอ่ะผมเรียนบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ ทำไมกูมานี่มันเจอเหตุอะไร โอ้โหไม่เหมือนกันเยอะเกิน ไม่ติดเพชรเลยถ้าเจอเพชรนี่กูร้องเลยเนี่ย เจอทอง มีดินอยู่มีนี่อยู่ ก็ต้องลองหรอว่า แต่คิดไปไกลสิความพยายามเราต้องมี ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่โอเค ไม่โตจริงดิ โอเคไม่โต ต้องกูเจอทองตั้งแต่ตอนนี้นะ เฮ้ย ไหน มันไม่โตทำไมมันไม่โตวะ แล้วกูต้องเสียเวลาไปจมน้ำตาใช่ไหมเนี่ยนี่นะ เออนะ ก็ไปกันเลยเนาะเอาแบบ หาลูกหาเหล็กหาอะไรเรียบร้อยก่อนเจอเพชรเราก็จำไว้ จำพิกัดไว้แค่นั้นแหละ ถัดกู32กูเหลือแค่นี้เหรอ เฮ้ย เจอลาวาว่ะ ผมขุดดิ่งขึ้นเลยนะ เด็กเยอะจังวะ ค้าง เด็กกูลงมาวันแรกกูเจอ40กว่าก้อน คนอื่นลงมาวันแรกเจอ10กว่า ลงมาวันแรกเจอ10กว่าก้อนคนอื่นนี่แซ่ จะเอ น่ากลัว ปั๊บปั๊บ เอ้ยกูกดผิด กดปิดชีวิตเปลี่ยน นี่โอ้โห ของจริงป่ะเนี่ยไม่ของเก๊ <laughs> ของจริงหรือของเก๊ โห อะไรวะกูพูดอยู่เป็นแบบถ้าผมเจอเพชรเนี่ย โอ้ยเหี้ย โอ้โห ทำไงเดี๋ยวใช่กูขึ้นไปง่ายสุด วิธีการกูไม่เคยพลาด เคยพลาดที่อะไรกูพลาดบ่อยจะตาย กูลืม กูเจอเพชร2 เม็ดว่ะโอ้โห แล้วกูไม่มีหมัด เจริญพรนะโยม อุ้ยเหี้ย ทุบเฮ้ยค่อยๆทุบแต่ไม่จะผิดมันดอกไม้มาใช่ปะ เร็ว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  เพชรเลยนะเว้ยเฮ้ย เพชรเลยนะเพชรเลยนะ ว่าเพชรเพชรเลยนะ เอ๊ะบัก โอ้โหพี่อยากต้องขออภัยเนาะ โอ้แล้วก็ไม่มีไม้อะนะ น่ากลัว เสียงเหี้ยอะไรกันไม่รู้ เอ้ยเออว่ะ ขโมยช็อตน้ำแม่งเลยแล้วกัน ขโมยจากนี้ ไม่เอา ผมปลูกมันไม่โตไม่ได้พี่ถูก เหนื่อยใจกับตัวเองมากเลยเนี่ย โอ้โห พี่อีอะไรกูเจอเพชรเลยเหรอ เหนื่อยใจกับผมเหลือเกินนั่นน่ะเหนื่อยมากเลยนั่นน่ะ กูเจอเพชรแต่ไม่แต่มาผมหมดอ่ะ คิดผิดอะไรที่ผมลงมาวันนี้เนี่ย กูให้ผมไม่มาอีกแล้ว ปักไว้นี่โอเค โอเคพอ ขุดขึ้นไปเรื่อยๆครับเราไม่ซีเรียสครับ เหนื่อยก็พักไม่เหนื่อยก็ขุดต่อไป กี่โมงอ่ะ9 โมงเองเหรอ โอ้เจอเหล็กด้วยตอนนี้เราขุดเหล็กแล้วแหละ ตอนนี้เหล็กก็จำเป็นนะ เฮ้ยโอเคแล้วนี่ โอเคขุดไปเรื่อยๆครับเราไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสแต่กูจริงจัง โอ้เจอเพชรแล้วโอ้ เจริญเลยเป็นไง มาละเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามีกี่เม็ด เยี่ยที่ผมลงมาเนี่ย ข้างบนน่าจะบุกแล้วมั้ง หรือเช้าอยู่วะน่าจะเช้าอยู่แหละ ถ้าแพ็คแตกเลยโหผมหมดสิ้นเลยนะเนี่ย ถ้าแพ็คหมดเลยวะถ้าว่าแพ็คผมแตกหมดใช่ป่ะ ผมต้องใช้มือขุดเลยเนี่ย ก็ยังไงมีอยู่อันนึงเอ้ยเกือบตายแล้วกู ทำไมรู้หายใจกันเลยกูรอดตายใช่ไหมเนี่ย ไม่ถามว่าผมมีถามนะโอเคมีอยู่สองก้อน จะถึงเนี่ย ขี้เกียจแล้วเนี่ย แตะขาหูเลย เอ้ย จะคิดไปไกลนะหมายถึงพี่แฮกแตะ คิดไปไกลคิดไปไกล กูจะเด็กแล้ว พี่แฮก Stone พี่แฮก หรือว่าที่ขุดหินทุยที่ขุดหินนั่นแหละ ไปเรื่อยๆเด็กนี้เราต้องการเหล็ก ต้องการทำอะไรวะ ผมว่าขุดมาแปลกๆกันเนี่ย เบื่อไหมถามจริง ผมขุดขึ้นไปอย่างเงี้ย ดูข้างล่างดิ อย่างมืดเลย แบบนะคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ มีแรงเดินหน้าขึ้น เฮ้ยนี่ผมลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอวะใช่เหรอ เฮ้ย นี่ ตกน้ำมาด้วยตรงน้ำเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเจอทางขึ้นแล้วท่านผู้ชมเจอทางแล้วโอ้สวรรค์ส่งทางมาให้เราแล้วตอนนี้ โอ้โหการกดขึ้นมาได้เหนื่อยชิบหายเลย โอ้โหครับชมเราขึ้นมาแล้วนะครับ ปักพอย กูอยู่ไหนเนี่ย ผมปักเหล็กสอนนี่นะ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้เร็วโอ้โห มีแกะเลยปะฆ่าแกะสาม มีกี่ตัวนะ สองตัวงั้นเหรอ ตัวติดกันก็ป๊อก ตัดไม้เลยตัดไม้เลยตัดไม้เลยตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เร็ว โอ้ยสวรรค์ชั้น7กู โอ้ยก็ขึ้นมาได้โคตรเหนื่อยเลย ขุดเพชรเสร็จผมขึ้นมาแล้ว มีอาหารกินอยู่ มันฝรั่งทอด ขุดเพชรกัน ทางนี้ป่ะใช่ป่ะ โอเค ไปลง คุณเหล็กด้วยคุณเหล็กด้วย คุณเหล็กก่อนไปเป็นไง สติ๊กมาสักหน่อยแล้วก็ทอดนี่สักหน่อย โอเคเพราะว่ามีแค่นี้ทอด โอ้ยพระเจ้า จงปวดเพชรมาให้เรา เป็นไง อันนี้คือสร้างโลกจริงๆนะไม่มีการเกมมงเกมมนเลยนะ เฮ้ยแต่พีตาโซลี่ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ของแร่เทมเลยเนี่ย โอเค42ก้อนไวจังวะ โอเคครับพร้อมดูกันด้วยนะครับทุย เอารูปเลย ใส่รูปแล้วตาย จริง พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งขุดกูดูก่อน ไม่ครับ1 เม็ด2 เม็ดแล้วเหรอ มีแค่2 เม็ดเองเหรอ อี4 เม็ด4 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 เม็ด ต้อง4 เม็ดแล้วจุดนี้4 เม็ดแล้วต้อง4 เม็ดแล้ว วิ ยัง ขุดช่วยอะไรของมึงกาเบล ฝั่งอื่นก็ได้วะ ฝั่งอื่นก็ได้วะ เฮ้ย โอ้5 เม็ดป่ะเนี่ย5 เม็ดป่ะ1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด5 เม็ด very good เอา เมา ได้เพชรแล้วเมาเลยกูเนี่ย โอเคก็ขุดขึ้นมาหมดเลยนะ เดี๋ยวเช็คอีกทีนึงตอนที่ผมเจอเพชรแล้วไง ตื่นเต้นว่ะนี่เป็นคิงก็ผมเก็บหมดไปแล้วนะก็รู้แล้วนะ มาถึงกูจะปรับเป็นครีเอทีฟได้ก็ตามเถอะ โอเคเก็บ inventory แล้วโอเคแล้วไม่ตายตก ไปกลับบ้านเถอะ โอเค โอ้โหนี่ผมรู้ตรงเนี้ย เอาแสดงว่าอ๋อดูโอ้ยไปจุดไกลจังวะ โอ้ได้ไปแล้วครับโอเค อุ้ย โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปทำประตู Nether หรือไม่ คอยติดตามดูกันแล้วกันนะผมบาปนะครับผม ลองท้ายท่านี้ไปไป เจอกันกับผมบ๊ายบายวู้ฮู้หนุกมากเลย